กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนจ้ายายหวีพาเลาะวันนี้มาแนะนำ วิธีเอ่อ บำรุงกล้วยไม้ในบ้านเราให้ ออกดอกสวยงามจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้องตอนแรกมันตายแล้วนะกล้วยไม้นี่เห็นบ่ อันเก่ามันเนี่ยพี่น้องเห็นบ่แต่ว่ามันต้นมันยังอันนั้นอยู่ คิดว่ามันตายพี่น้องวันนี้ยายหวีก็เลยเอาอัน นี่เห็นบ่เปลือกไข่พี่น้อง เปลือกไข่บดบดละเอียดมากจ้าใส่เครื่องบดอยู่ในบ้านมีสุคนจะผู้ใดอยู่เมืองนอกพี่น้องนี่ จ้าพี่น้องนี่เปลือกไข่นี่จ้า ไปบดละเอียดเลยพี่น้องบดเป็นผงเลยจ้า บดยายหวีเก็บไว้ใส่กะละมังไว้เลยจ้า ไว้จะใส่สวนผักสวนหญ้าใส่ผัก ในครัวเรือนเขานี่แหละจ้า บดไปเลยพี่น้องไปบดแล้วก็ไปใส่จ้าพี่น้องแค่นี้จ้า บดละเอียดจ้าพี่น้องมันสิมีเครื่องบดอยู่ เครื่องบดที่เขาบดอัน เอียงก็ ที่คนเยอรมันเพิ่นมักเอามาปั่น เอียงนี่แหละจ้าเครื่องบดนั่นแหละ ยายหวีก็บอกบ่ถูกจ้า พี่น้องบ่มีเอาโคกตำพี่น้องบ่มีเอาโคกตำก็ได้จ้าตำแหลกๆเป็นผงๆเลยนะพี่น้องมันสิเป็นผงๆเป็นป่นๆเลยนะจ้านี่ถ้าบดละเอียดจ้า แค่นี้ก็ไปโรยได้จ้า ว่าซั่นก็โคกตำบดๆพี่น้องเห็นบ่ ออกดอกพี่น้องดอกกล้วยไม้นี่หลายปีแล้วจ้านี่ เบิ่งพี่น้องงามบ่ เดี๋ยวมันออกดอกพี่น้อง ยายหวีก็บ่น่าเชื่อพี่น้องว่ามันสิออกดอกเนาะ หอมกลิ่นหอมจ้าสายพันธุ์นี่ จ้าเห็นบ่ ออกดอก ใบบ่ค่อยหลายจ้ามันหัวก็แตกออกมาใหม่พี่น้อง ยายหวีว่าสิโยนอันถิ่มแล้วว่าซั่น เออแล้วบดใส่ยายหวีบดใส่อันหลายอย่างจ้าพี่น้อง บดใส่ต้นบักกูดแหน่โอ้บักบักกูดก็ออกดอกแต่มันออกหมากแล้วจ้านี่ บักกูดยายหวีจ้าเดี๋ยวเด้อพี่น้องคอย บักกูดก็ออกหมากจ้า แต่ต้นอันนี้ ดูดอากาศในบ้านเนาะดูดเงินดูดทองจ้ะพี่น้อง หลายปีจ้ะไปเฮ็ดงานอยู่โรงเรียนบัดนี้เพิ่นอัน นี่ยายหวีแพร่แพร่พันธุ์ง่ายพี่น้องมันหล่นเสีย นี่มันหล่นหักเอายายหวีแม่นบ่มันสิมีฮาก ยายหวีก็บดเปลือกไข่ใส่จ้ะพี่น้องเต็มเลยจ้ะเห็นบ่ ต้นนี้ไอ้ต้นอิหยังก็ดอกไม้มันสิออกดอกเฉพาะช่วงหน้าหนาวช่วงฤดูแฮบจ้ะนี่ ต้นอันนี้ จ้ะพี่น้อง งามเนาะ แล้วจ้ะพี่น้องทำดูบดไข่ ย้อนแสงพี่น้องมันย้อนแสง บดไข่ บดไข่ใส่พี่น้องบดไข่แล้วมารดน้ำพี่น้อง มะกรูดด้วยกันจ้าพี่น้องใบมะกรูดด้วยกัน ง่ายๆเลยจ้าพี่น้องเปลือกไข่มีประโยชน์จ้าหาหาใช้ได้ง่ายๆในครัวเรือนเฮาเนี่ยพี่น้อง ง่ายๆเลยจ้าบด เปลือกไข่ไม่ต้องทิ้งนะคะพี่น้องเก็บไว้เลย เก็บไว้ ถ้าไม่มีที่เก็บในบ้านก็เอาไปไว้เก็บข้างนอกเคาะไข่หลังจากนั้นเราก็มาบดบด บดใส่ผักใส่พืชพันธุ์ต่างๆออกดอกออกผลงามจ้าพี่น้องอยู่ประเทศไทยบ้านเราเนาะ ไม่ต้องทิ้งเลยจ้าพี่น้อง กล้วยไม้มันบำรุงง่ายจ้าพี่น้อง แต่ว่ายายหวีบ่เคยได้ใส่ยานะบ่เคยได้ใส่ยาที่ว่าเขาเจ้ามีสำหรับอันนี้นะ สำหรับกล้วยไม้ยายหวีบ่ใส่จ้ะนี่ อันนี้ตัดออกว่ามันตายเนาะเป็นนอนี่ว่ามันตายเลยตัดออก วันนี้มันเลยออกใบนี่ต้นนี้บ่ทันได้ออกพี่น้องนี่ ออกใบมาใหม่แตกหนอมาใหม่พี่น้องอืม แตกดอกมาใหม่บัดนี้แตกใบมาใหม่แล้วก็มาเป็นดอกพี่น้องดอกไม้นี่ ดอกกล้วยไม้ยายหวีซื้อจากยุโรปพุ่นล่ะนี่พี่น้องหอมเนาะจ้าเห็นบ่มันสิเป็นใบหยักๆพี่น้องแต่แรกว่าสิบ่ออก ขอบอกว่ากุหลาบไอ้กล้วยไม้พันธุ์นี้หอมมากเลยจ้าพี่น้อง จ้ากล้วยไม้พันธุ์นี้หอมมากเลย จ้า เนี่ยมันตอนแรกยายหวีสิเอาสีเหลืองนี่จ้าเห็นบ่นี่ ซื้ออันนี้สิแม่นสายพันธุ์มันจ้ะนี่ยายหวีว่าสิเอาสีเหลืองว่าซั่นบัดนี้เอ้ยเอาเลยเอาสีนี้ว่าซั่นหอมนะจ้าพี่น้อง เพิ่นปลูกมาเนาะเพิ่นปลูกเพิ่นเฮ็ดมามันก็ออกหลายจ้ามันเป็นดอกเป็นพุ่มบักใหญ่เลยล่ะจ้านี่ ออกเต็มหอมพี่น้อง นี่เห็นบ่ งามเนาะพี่น้องเนาะ อืมหอมพี่น้องหอมแบบธรรมชาติหอมอยู่ในป่ากล้วยไม้อยู่ในป่าบ้านบ้านเฮาในป่าพี่น้อง อยู่เมืองไทยน่ะเนี่ยหอมแบบนี้เลยจ้า หอมกล้วยไม้ชนิดนี้ปิดห้องไว้นี่หอมหุยหุยพี่น้อง ก็บ่ต้องรดน้ำหลายจ้ากล้วยไม้รู้สึกยายหวีค้ำเบิ่งสิเนาะว่ามันสิแห้ง รดน้ำจ้า เปลือกไข่เห็นบ่แตกห่อแตกรากออกมา คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องยายหวีมาแนะนำนี่จ้า ของใช้ในครัวเรือนบ้านเราเนาะพี่น้องเนาะหาใช้ง่ายเอามาบำรุงต้นกล้วยไม้ให้ ออกรากออกผลจ้าพี่น้อง ออกดอกออกผลจ้าขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า